คือผมคุยกับอาจารย์หลายต่อหลายครั้ง2 ปีกว่ามาเนี่ยอย่างหนึ่งที่ทำให้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ ของการเรียนรู้ฮวงจุ้ยกับอาจารย์ เรื่องของกระจก หลายคนดูรายการไปดูตัวอย่างที่อาจารย์เอาขึ้นชาร์ตหรือในห้องเรียนหรือที่โรงแรมอะไรก็แล้วแต่ อันหนึ่งที่เห็นก็คือว่ากระจกพอเรียนรู้จากอาจารย์ปุ๊บไปซื้อฝ้าฟิล์มฝ้ามาติดครึ่งบานบ้างครึ่งล่างบ้างอะไรบ้าง ที่จับประตูอันนี้จะมีอะไรที่พอสอนแล้วเป็นสัญลักษณ์ไปเลยได้ไหมรูปของเหรียญจีนหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้หมดแต่ว่าเราก็ต้องนึกถึงความสวยงาม
อืม
ความเหมาะสม
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกอะคือต้องไม่แตกหักเสียหาย
คือพอเรียนไปเยอะๆหรือดูรายการไปเยอะๆอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าอาจจะเกิดขึ้นกับผมเองด้วยซ้ำ ไม่แน่ใจแล้วไอ้สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันจะถูกหรือเปล่า
ครับ
อืม แล้วก็เลยไม่รู้ว่า
ก็อันนี้ไงก็ถึงได้เปิดโรงเรียนฟรีไง
อืม
คุณจะไปสักครั้งสองครั้งก็ไม่ได้เก็บตังค์คุณจะไปสัก100 ครั้งก็ไม่ได้เก็บตังค์เพราะฉะนั้น
ไปถามใครก็ได้
อะไรที่สงสัยก็จดไปแล้วก็ไปที่นั่น ถึงแม้ไม่ได้คุยกับอาจารย์โดยตรงมันก็ยังมีสตาฟยังมีพวกคนที่เข้ามาเรียนก่อน
อืม
ทุกคนก็พร้อมที่จะเผยแพร่ความรู้
พี่ก้อยคุณรอนพี่อู๊ดพี่นัทอะไรพวกนี้
โอ้มีเรียนครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งต้องเป็นร้อยๆคน
ถามได้หมดทุกคน
ถามได้หมด
อืม